ตัวเลขตัวชี้วัดต่างๆที่ท่านได้เห็นเมื่อกี้นี้เป็นตัวเลขที่สะท้อนเรื่องของศักยภาพของอนาคตเรา แต่ message อันนึงสำคัญของเราในงานวันนี้ก็คืออนาคตเราเนี่ยเราเลือกได้ นะฮะถ้าเราไม่ทำอะไรเน้นแต่เรื่องระยะสั้นไม่กล้าตัดสินใจสิ่งสำคัญสำคัญสิ่งยากๆนะฮะ อนาคตเราก็คงค่อยๆฝ่อไปเรื่อยๆนะฮะซึมไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็จะ end up ไม่ค่อยดี แต่ถ้าเรากล้าตัดสินใจ ทำของที่จำเป็นทำของที่ยากทำของที่ไม่ popular นะฮะอนาคตเราเนี่ยก็สามารถที่จะดีได้ ตัวอย่างที่ที่ชัดเจนที่สุดเรื่องนี้ก็คือบ้านเราทุกวันนี้เพราะว่าบ้านเราเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยที่เรามีดีเรามีกินอยู่ดีอย่างนี้เนี่ยก็มาจากการตัดสินใจสำคัญสำคัญในอดีต ที่ทำให้เราเนี่ยวันนี้เนี่ยมีดี ซึ่ง อย่างน้อยนะฮะสามเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือการที่เราเนี่ยตัดสินใจที่จะส่งเสริม เรื่องของ เอฟ ดี ไอ หรือการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ เรื่องที่สองเป็นเรื่องของการที่เราเริ่มโครงการ Eastern Seaboard และเรื่องที่สามเป็นเรื่องของการที่เรา สนับสนุนและส่งเสริมเรื่องของท่องเที่ยวอย่างเป็นรูปเป็นร่าง ซึ่งท่านลองนึกภาพดูว่าถ้าเราไม่ได้ตัดสินใจ เรื่องสำคัญสำคัญเหล่านี้สามเรื่องนี้ด้วยกันเนี่ยในอดีตเนี่ยหน้าตานะฮะของบ้านเราวันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไง อันแรกเลยนะฮะ ถ้าเราไม่ได้ส่งเสริมเรื่องของ เอฟ ดี ไอ หรือเรื่องของการลงทุนต่างประเทศเนี่ย ตัวเลขนะฮะส่งออกตัวเลข จี ดี พี ของเราก็คงไม่ได้ดีอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ เพราะการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศที่เข้ามาในไทยนะทำให้เราสามารถสร้างคลัสเตอร์สำคัญสำคัญอย่างเรื่องของยานยนต์และเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ได้ซึ่งสองตัวนี้ก็เป็นพระเอกส่งออกของเรา คิดแล้วเป็นสัดส่วนหนึ่งในสี่ของการส่งออกของเราทั้งหมดนะและท่านก็ลองนึกภาพดูก็ทราบกันดีว่าเศรษฐกิจเราทุกวันนี้เนี่ยพึ่งตัวส่งออกเนี่ยค่อนข้างเยอะ ถ้าเราไม่มีวันนั้น นะฮะเราก็คงไม่มี ตอนนี้ที่เราเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะในเรื่องของพวกฮาร์ดไดรฟ์ของคอมพิวเตอร์ในแง่ของการส่งออกหรือผู้นำส่งออกของโลกในแง่ของพวกรถกระบะนะฮะหนึ่งตัน ซึ่ง ส่วนหนึ่งนะฮะที่เราเนี่ยมาดีได้ทุกวันนี้เนี่ยถ้าการลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยไหลเข้ามาในไทยเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็มาจากเรื่องของปัจจัยภายนอกนะฮะหรือเรื่องของโลก เพราะสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือหลังจากที่มีการเซ็นสัญญาเรื่องของ Plaza Accord เนี่ย ทำให้ค่าเงินญี่ปุ่นค่าเงินเยนเนี่ยแข็งค่าขึ้นเนี่ยญี่ปุ่นเขาก็ผลิตในญี่ปุ่นไม่ได้ก็ต้องย้ายฐานการผลิตเนี่ย มาที่อื่นมาในภูมิภาค แต่ถ้าเราไม่ได้ทำนโยบายนะพูดง่ายๆทำให้ตัวเราหล่อนะพร้อมรับเรื่องของ เอฟ ดี ไอ อะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะ หน้าตาวันนี้เราก็อาจจะไม่เหมือนที่เราเห็นอยู่หน้าตาเนี่ยอาจจะเหมือนกับตัวอย่างของฟิลิปปินส์ก็ได้ เพื่อหลังจาก การเซ็นสัญญา Plaza Accord ช่วงนั้นเนี่ยการลงทุนโดยตรงหรือ เอฟ ดี ไอ ที่เข้ามาในไทยเนี่ยเท่ากับฟิลิปปินส์แต่ท่านก็เห็นเวลาผ่านไปนะปัจจุบันเนี่ย เอฟ ดี ไอ ที่มาไทยเนี่ยสิบเท่าของฟิลิปปินส์ ครับ อันนั้นเป็นตัวอย่างอันแรกนะฮะแล้วลองนึกภาพอีกนะฮะว่าถ้าเราไม่ได้ส่งเสริมเรื่องของหรือจัดทำโครงการ Eastern Seaboard นะฮะในยุคทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ยนะฮะบ้านเราวันนี้เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง เราคงไม่มีนะฮะสารพัดอุตสาหกรรมที่เกี่ยวโยงกับเรื่องของเปโตรกับเปโตรเคมีนะฮะเพราะว่าเกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของ capacity ของการกลั่นน้ำมันของการแยกแก๊สเนี่ยก็อยู่ที่ Eastern Seaboard ทำให้เรามีเนี่ยอุตสาหกรรมปลายน้ำต่างๆ ที่เกี่ยวกับเปโตรเคมีเกี่ยวกับเมล็ดพลาสติกนะซึ่งอุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ยปัจจุบันรวมไปแล้วเนี่ยก็นับประมาณกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกของเราเช่นเดียวกัน แล้วลองนึกภาพนะฮะถ้าว่าถ้าเราไม่ได้ส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยว อย่างเป็นรูปเป็นร่างนะฮะหน้าตาของประเทศไทยวันนี้จะเป็นยังไง สิ่งที่เห็นได้ชัดนะฮะคือว่าประเทศไทยเนี่ย ตัดสินใจนะฮะที่จะเปลี่ยนนะฮะภูเก็ตจากจังหวัดที่เน้นเรื่องของเหมืองมาเป็นจังหวัดที่เน้นเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยในปี หนึ่งเก้าแปดหก ท่านเห็นได้ในกราฟเนี่ยว่าหนึ่งปี หนึ่งเก้าแปดหก นี่เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องของการท่องเที่ยวของเราเลยนะฮะทำให้ท่องเที่ยวของเราเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยโตมาได้ดี จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าเรามีนักท่องเที่ยวที่มาไทยเนี่ยสิบหกล้านคนต่อปี แต่ถ้าเราไม่ได้ตัดสินใจนะฮะเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะเน้นปรับปรุงเรื่องของภูเก็ตให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและถ้านักท่องเที่ยวไทยเนี่ยโตตามเทรนด์เดิมคือพูดยังไงก่อนที่เราเห็นในปี หนึ่งเก้าแปดห้า แปดหก เนี่ยปัจจุบันนักท่องเที่ยวที่มาไทยเนี่ย คงอยู่ที่ราวๆสิบล้านคนเท่านั้นหรือหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านลองนึกภาพดูว่าประเทศไทยจะเป็นยังไงถ้าโรงแรมที่เรามีอยู่เนี่ยหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การจ้างงานรายได้อะไรของคนเนี่ยที่อิงกับท่องเที่ยวหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นยังไง ท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอะไรที่มีผลนะฮะมีนัยยะต่อเรื่องของ ปากท้องนะฮะเรื่องของการจ้างงานกับรายได้ของคนเนี่ยมากเพราะว่า sector ที่เกี่ยวข้องกับท่องเที่ยว โรงแรมร้านอาหารค้าส่งค้าปลีกรวมกันแล้วเนี่ยหนึ่งในสี่ของการจ้างงานเอกชนทั้งหมดเลยลองนึกภาพดูว่านักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเราไม่ได้ส่งเสริมหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรื่องของปากท้องเรื่องของรายได้ของประชาชนวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไง คงเห็นภาพนะฮะว่าที่เรามีดีทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะการตัดสินใจในอดีตหรือพูดง่ายๆคือเรากำลังกินบุญเก่า แต่ปัญหาคือบุญเก่าของเราเนี่ยมันกำลังจะหมดไปแล้วมันค่อยๆหมดไปเรื่อยๆเห็นได้ยังไงฮะเอาเรื่องแรกเรื่อง เอฟ ดี ไอ เอฟ ดี ไอ ตอนนี้นะครับถ้าเราดูเนี่ย เอฟ ดี ไอ ที่ไปมาเลในช่วงห้าปีที่ผ่านมานะฮะโตสองเท่า ที่ไปเวียดนามโตสามเท่า ที่ไปอินโดพระเอกสุดหล่อโตสี่เท่า แต่ที่มาไทยในช่วงห้าปีที่ผ่านมาการเติบโตนะฮะ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สอง Eastern Seaboard ทราบกันดี เจอคดีมาบตาพุดนะครับ เรื่องของการลงทุนในโครงการใหญ่ๆ สไตล์อย่างที่ที่อยู่ในมาบตาพุดเนี่ยก็ชะงักนะครับ และสุดท้ายนะฮะเรื่องของท่องเที่ยวนะฮะท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเราโตแบบเดิมๆนะฮะไม่คิดที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆนะเน้นการโปรโมทดึงนักลงทุนเพิ่มจำนวนหัวนักเอ้ยโทษนักท่องเที่ยวที่มาในไทยตลอดเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยเราโตแบบเดิมไม่ได้ ถามว่าทำไม คิดง่ายๆฮะสมมติจำนวนหัวนักท่องเที่ยวเนี่ยโตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะภายในอีกสิบสี่ปีเนี่ยนักท่องเที่ยวที่มาไทยเนี่ยจำนวนหัวเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสองเท่า แล้วเราจะสร้างโรงแรมขึ้นอีกสองเท่าหรือที่สร้างก็จะไม่มี เราจะจัดการเรื่องของน้ำได้อีกสองเท่ารองรับนักท่องเที่ยวได้หรือ เราจะบำบัดน้ำเสียอีกสองเท่า จัดการเรื่องขยะสองเท่าได้จริงหรือนะฮะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยไอ้เรื่องของสาธารณูปโภคอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใส่ใจนะฮะภูเก็ตนะฮะปีหนึ่งรับท่องเที่ยวไม่รู้กี่คน ระบบการขนส่งมวลชนก็ยังไม่มีนะฮะระบบการบำบัดน้ำเสียในตามหาดสำคัญสำคัญก็ยังขาดอยู่นะฮะเลยสิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือว่าทุกวันนี้ที่เราอยู่ด้วยเนี่ยก็กินบุญเก่า แต่บุญเก่ามันกำลังหมดไป เลยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือต้องสร้างบุญใหม่นะฮะซึ่งวิธีที่เราจะสร้างบุญใหม่เนี่ยเราก็ต้องตัดสินใจนะฮะในเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะวันนี้นะเพื่อที่จะมีอนาคตที่ดีในวันหน้า เหมือนกับที่นะฮะรุ่นก่อนเราเนี่ยเขาตัดสินใจเรื่องดีๆ เรื่องสำคัญสำคัญมาในอดีต เพื่อให้เราเนี่ยได้ดีมาทุกวันนี้ ซึ่งถามว่าการตัดสินใจพวกนี้มีอะไรบ้างครับผมขออนุญาตนำเสนอ แปด ตัวอย่าง ซึ่งรายละเอียดนะฮะเขียนอยู่ใน paper เลยผมขอพูดแบบสั้นๆ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาครับเรื่องแรกนะฮะคงหนีไม่พ้นเรื่องของการที่จะเพิ่มขีดความสามารถของการแข่งขันนะฮะของภาคเอกชน ซึ่งถ้าเป็นพวกบริษัทกลางกับบริษัทใหญ่เนี่ยโจทย์อันสำคัญเนี่ยคือทำยังไงเนี่ยนอกจากที่จะสนับสนุนให้การลงทุนเข้ามาในไทยแล้วเนี่ยสนับสนุนให้บริษัทไทยเนี่ยมีการลงทุนไปต่างประเทศเนี่ยมากขึ้น ถ้าเราดูนะครับเทรนด์ในภูมิภาคค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามีการลงทุนไปต่างประเทศเนี่ยในภูมิภาคเนี่ยโตเร็วมากนะฮะจีนเองเนี่ยการลงทุนโดยตรงของเขาไปต่างประเทศเนี่ยเพิ่มเร็วมากนะฮะจนล่าสุดเนี่ยสูงกว่าญี่ปุ่นแล้ว มาเลเองตอนนี้ลงทุนต่างประเทศเนี่ยสูงกว่าที่ไต้หวันเนี่ยลงทุนต่างประเทศ แต่ประเทศไทยบ้านเรานะฮะยังแหลกนะฮะยังล้าหลังในเรื่องพวกนี้ การลงทุนต่างประเทศของเราเนี่ยยังต่ำกว่าของมาเลเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งถ้าเราจะให้ตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นนะฮะคงหนีไม่พ้นนะฮะที่สำคัญที่สุดเนี่ยต้องมีเจ้าภาพที่ชัดเจนนะเรื่องนี้ตอนนี้เราก็ทราบกันดี เรื่องภาษีอยู่ที่กระทรวงการคลัง เรื่องกฎระเบียบที่กระทรวงพาณิชย์ relationship อยู่ที่ บี โอ ไอ ถ้าจะให้มันเกิดจริงๆเนี่ยต้องมีนะฮะเจ้าภาพนะชัดเจนนะทำให้เรื่องนี้มันเดินขึ้นได้ ต่อหน้าได้ เรื่องที่สองเป็นเรื่องที่ยกระดับขีดความสามารถของการแข่งขันของ เอส เอ็ม อี ของเรา โดยที่โจทย์สำคัญอันนึงคือทำยังไงให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถเข้าได้ถึงแหล่งเงินทุนได้สะดวกขึ้นนะฮะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะคิดว่าไอ้การที่จะช่วยให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้เนี่ยเป็นหน้าที่นะฮะของ หน่วยงานอันนี้สถาบันการเงินเฉพาะกิจอันนี้นะอย่างเช่น เอส เอ็ม อี Bank หรือบสย แต่ทำอย่างนี้เนี่ยยังไงยังไงก็ไม่ work นะถามว่าทำไมว่าตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยคือสินเชื่อที่ปล่อยจาก เอส เอ็ม อี Bank เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะฮะ คิดแล้วเป็นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อที่ระบบธนาคารพาณิชย์ทั้งหมดเนี่ยปล่อยให้ เอส เอ็ม อี เลยถ้าเราจะแก้ปัญหาของการเข้าถึงของแหล่งเงินกู้ของ เอส เอ็ม อี เนี่ย มันแก้โดยไปบอกว่าเป็นหน้าที่ของหน่วยงานเฉพาะกิจอันนี้ไม่ได้ มันต้องพยายามสนับสนุนให้ระบบธนาคารพาณิชย์เนี่ยโดยรวมนะฮะสามารถทำหน้าที่ได้เต็มที่ในการที่จะปล่อยสินเชื่อให้กับพวก เอส เอ็ม อี ต่างๆ ซึ่ง รวมถึงการที่จะแก้ปัญหาอย่างเป็นบูรณาการนะฮะดูถึงเรื่องระบบการจัดการระบบบัญชีทุนที่อาจจะไม่เพียงพอของพวก เอส เอ็ม อี อะไรต่างๆด้วยกัน เรื่องที่สามนะฮะ ก็มากลับมาภาครัฐนะฮะและโจทย์สำคัญที่สุด ผมคิดในภาครัฐนี่คือ จริงๆของประเทศเนี่ยคือทำยังไงเนี่ยให้การลงทุนของไทยเนี่ยกลับฟื้นกลับมาอย่างอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างเด่นนะฮะเป็นประเทศเดียวที่ระดับมูลค่าการลงทุนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยปัจจุบันแล้วเนี่ยอยู่ที่แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่าระดับที่มันเคยอยู่ก่อนวิกฤตปี สี่สิบ นะฮะประเทศอื่นเขาเจอวิกฤตเอเชียการลงทุนของเขา drop ลงแต่ทีหลังเขาก็ไต่กลับขึ้นมาได้นะฮะจนระดับการลงทุนของเขาเนี่ยสูงกว่าที่มันเคยเป็นอยู่แต่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคที่การลงทุนพูดง่ายๆคือยังไม่ฟื้นกลับมาเท่าระดับที่มันเคยเป็นอยู่ ซึ่งถามว่าควรทำอะไรอันนึงที่สำคัญคงหนีไม่พ้นก็คือเรื่องของการลงทุนของภาครัฐนะฮะภาครัฐมีความจำเป็นที่ต้องลงทุนในพวกโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเราก็นึกภาพออกนะฮะถ้ามีการสร้างถนนรถไฟนะฮะ ไอ้การลงทุนของเอกชนการก่อสร้างอะไรต่างๆที่ตามมานะฮะมันก็จะเพิ่มขึ้นค่อนข้างอย่างมีนัยยะ แต่ถ้าถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยงบประมาณที่เราใช้เนี่ยมันไปไหน นะฮะถ้าเราดูงบประมาณของแผ่นดินนะฮะเมื่อสิบปีที่แล้วนะฮะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านล้านนะฮะเวลาผ่านไปนะฮะสิบปีมาถึงปีงบประมาณล่าสุดนะฮะงบประมาณทั้งหมดของแผ่นดินเนี่ยเพิ่มขึ้น สองจุดสี่ เท่านะฮะมาอยู่ที่ สองจุดสี่ ล้านล้าน นะหรือเพิ่มขึ้นนะฮะ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้าน แต่ถ้าเราดูนะฮะ งบที่ผมเรียกว่าเป็นงบลงทุนจริงๆเนี่ยคืองบที่ไปลงทุนไปซื้อสินทรัพย์ถาวรเนี่ยจากเดิมอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะฮะ ปีงบประมาณล่าสุดขึ้นมา สองแสนหกหมื่น ก็คือเพิ่มขึ้นมาแค่แสนเดียวนะฮะไอ้งบประมาณที่เพิ่มก็คืออย่างที่ทราบกันดีนะไปในเรื่องอื่นๆนะฮะเลยโจทย์สำคัญเนี่ยคือทำยังไงเนี่ยให้มันมีการลงทุนนะฮะอย่างเป็นจริงเป็นจัง ในเรื่องของสาธารณูปโภคอะไรต่างๆ แต่จะลงทุนอย่างเดียวใช้ทรัพยากรอย่างเดียว โดยไม่ปรับปรุงเรื่องระบบการจัดการก็คงไม่ work เหมือนกันนะฮะโจทย์อันสำคัญหนึ่งของบ้านเราเนี่ยคือทำยังไงให้การบริหารจัดการของภาครัฐเนี่ยดีขึ้นนะฮะใน session ก่อนหน้านี้ท่านก็เห็นตัวเลขนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการนะฮะ ระยะของการดำรงอยู่ในตำแหน่งขอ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 งตำแหน่งสำคัญสำคัญอย่างเรื่องของผู้ว่าหรือเรื่องของรัฐมนตรีนะฮะแล้วถ้าเราไม่ปรับปรุงเรื่องของการบริหารจัดการพวกนี้โอกาสที่งบประมาณที่ใช้ไปเนี่ยมันจะใช้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันก็ต่ำ ซึ่งถ้าดูในตัวเลขการจัดอันดับหรือ ranking ที่ธนาคารโลกทำ ดูว่า effectiveness เนี่ยหรือประสิทธิภาพของภาครัฐเราเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ สิงคโปร์อันดับหนึ่งของโลกนะฮะประเทศไทยอยู่อันดับ แปดสิบแปด นะฮะรองจาก แปดสิบหก คูเวตและ แปดสิบเจ็ด นามิเบียนะฮะ เรื่องที่ห้านะฮะคือทำยังไงเนี่ยที่เราจะเริ่มพัฒนาพวกหัวเมืองเนี่ยมากขึ้นนะฮะประเทศไทยเนี่ยมีลักษณะเด่นอย่างหนึ่งเนี่ยคือว่ากรุงเทพเนี่ยมันใหญ่มากๆนะฮะแล้วเมืองที่สองที่สามเนี่ยเล็กมากๆต่างกับนะฮะถ้าเราดูประเทศอื่นอย่างเช่นเกาหลีนะฮะเขาจะมีเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือโซลแต่เมืองอันดับสองนะฮะของเขาคือปูซานเป็นเมืองท่ามีฟังก์ชันมี specialization มีเมืองสามแดกู specialize ทางด้านที่เกี่ยวกับพวกยานยนต์นะฮะแล้วเมืองที่สี่อันซัน specialize ทางด้านพวก ไอ ที พวกคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆแต่บ้านเราเนี่ยหลักๆเนี่ยถ้าเป็นเรื่องเมืองก็คือหนักอยู่ที่กรุงเทพนะฮะแล้วเมืองอื่นเนี่ยก็จะเล็กๆนะฮะแล้วก็ไม่มี specialization ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันทำให้สังคมเมืองเราเนี่ยนะฮะหรือจำนวนประชากรที่อยู่ในเมืองเนี่ยถือว่าค่อนข้างต่ำเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน ประชากรเราที่อยู่ในเมืองเนี่ยอยู่ที่แค่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะขณะที่อินโดมาเลอยู่ที่ห้าสิบกับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เกาหลีอยู่ที่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวสำคัญที่ทำให้ทำไมถึงเราเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยยังเวลาผ่านไปก็ตามก็ยังพึ่งเรื่องของส่งออกซะเยอะเพราะว่าสังคมเมืองนะฮะคนชั้นกลางที่อยู่ในเมืองเนี่ยพวกนี้เป็นตัวที่จะขับเคลื่อนเรื่องของบริโภคภายในประเทศนะฮะ และทำให้เราเนี่ยลดนะฮะการพึ่งพาเรื่องของการส่งออกได้ เรื่องที่หกก็เป็นเรื่องของพลังงานนะครับบ้านเราเนี่ยพึ่งพาการนำเข้าของพลังงานค่อนข้างสูงนะสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราเนี่ยใช้พลังงานเนี่ยอย่างเปลืองมากๆนะฮะประสิทธิภาพในการใช้พลังงานพูดง่ายคือพลังงานที่เราใช้เพื่อผลิต จี ดี พี หนึ่งหน่วยเนี่ยยิ่งวันไม่มีแต่ขึ้นในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยเทรนด์เขาลดลงหมดนะครับ แล้วสิ่งที่ต้องทำในแง่นี้ถ้าถามผมชัดเจนมากทำยังไงนะให้เราลดนะฮะเรื่องของการอุดหนุนเรื่องของ subsidy ในเรื่องของพลังงานซึ่งทำให้เราเนี่ยใช้พวกพลังงานสิ้นเปลืองแต่ปัจจุบันนะครับถ้าเราดูงบประมาณที่เราใช้อุดหนุนเฉพาะเรื่องแก๊ส แอล พี จี เนี่ยห้าเท่าของงบประมาณที่เรามีสำหรับการประหยัดพลังงาน เรื่องที่เจ็ดนะฮะทั้งหมดเนี่ยคงไม่เกิดขึ้นถ้ามันไม่มีกลับมาเรื่องของการที่พยายามที่จะเปลี่ยนเรื่องของความคิดนะฮะกับเรื่องของคน โจทย์อันหนึ่งสำคัญผมคิดว่าคือว่าทำยังไงเนี่ยให้เราเปลี่ยนความคิดเนี่ยจากการที่จะแข่งด้วยราคานะฮะมาเป็นแข่งด้วยมูลค่าเพิ่มนะฮะบ้านเราเนี่ยมีของดีๆเยอะนะฮะถ้าเรานึกภาพเป็นของที่โลกเนี่ยต้องการนะฮะอาหารไทยเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทุกคนรู้จักนะฮะชอบนะฮะ นวดไทยมวยไทยทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นของที่มันเป็นเหมือนกับกึ่งๆเป็นแบรนด์ของเรานะฮะไปที่ไหนก็ popular แต่ทุกทีเนี่ยเรามีของที่ดีเนี่ยแทนที่จะทำให้มันเป็นของพรีเมียมใช่ไหมฮะเรากลายเป็นทำให้มันถูกใช่ไหมฮะอย่างนวดไทยตอนนี้ก็ไปเห็นทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮะเหมือนกับอะไรที่มันคู่กับบาร์เบียร์ไปเนี่ยนะฮะแต่ทำยังไงเนี่ยที่เราจะเพิ่ม value added นะฮะเพิ่มให้ของพวกนี้มันเป็นมันเป็นพรีเมียมขึ้นมาได้นะฮะเราเก่งนะฮะเรื่องของอาหารนะฮะ ผมยกตัวอย่างนะผมว่าหมูบ้านเราเนี่ยทานแล้วอร่อยมากนะฮะแต่ทำไมถึงหมูบ้านเราเนี่ยไม่ดังใช่ไหมทำไมถึงเราไม่เห็นเนี่ยว่าแบบหมูโคราชเนี่ยมันดังเหมือนกับพาร์มาแฮมมันดังเหมือนเนื้อโกเบนะซึ่งตัวนี้ถ้าเราจะให้มันเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็ต้องมีการเรื่องการศึกษาวิจัยการทำแบรนด์การทำ value added นะฮะและที่สำคัญอีกอย่างก็คือการที่จะมี story นะฮะประกอบถ้าเราเริ่มแข่งขันด้วย value added อย่างนี้แข่งขันด้วย ของที่คนอื่นเนี่ยเขา copy ไม่ได้นะฮะอันนี้ก็จะช่วยเรื่องของอนาคตเราเพราะแข่งด้วยราคามันมีคนอื่นอยู่แล้วที่สามารถมาทำได้ถูกกว่าเรา แต่การเปลี่ยนความคิดนะฮะก็หนีไม่พ้นก็กลับมาก็ต้องเรื่องถึงการศึกษานะฮะ เลยเรื่องที่แปดก็คือทำยังไงเนี่ยให้เราเปลี่ยนจากการเรียนเพื่อสอบนะฮะมาเป็นเรียนเพื่อทำงาน บ้านเราจริงๆเนี่ยเป็นประเทศที่ใช้ทรัพยากรเยอะมากในการศึกษาถ้าดูในแง่ของสัดส่วนของงบประมาณแผ่นดินที่ลงไปในการศึกษา หรือถ้าแม้จะดูจำนวนชั่วโมงที่เด็กๆไทยเนี่ยนะฮะใช้ในการเรียนนะฮะทั้งในโรงเรียนแล้วก็ตามพวกโรงเรียนติวต่างๆแต่ผลที่ออกมานะฮะในแง่การสอบก็ไม่ว่าจะดีนะฮะถ้าเทียบดูแล้วนะฮะอันดับ ranking ของเราในคะแนนการสอบก็ต่ำนะฮะและมีหนำซ้ำที่สำคัญกว่านั้นอีกคือสอบไปแล้วเนี่ยหรือเรียนไปแล้วเนี่ยก็ทำงานไม่ค่อยดีนะฮะ ตัวอย่างที่เราจะดีใจอยู่เรื่อยแล้วตบหลังตัวเองว่าอ๋อตอนนี้ประชากรของเราเนี่ยจบการศึกษานะฮะ ปริญญาตรีเนี่ยมากขึ้นแต่เราไม่ดูว่าเขาจบไปแล้วเนี่ยแล้ว มันเป็นยังไงเขาได้อะไรขึ้นมาซึ่งงานการเนี่ยที่เขาได้มาจบไปแล้วก็เห็นชัดนะฮะยิ่งวันนะฮะคนที่จบปริญญาตรีแล้วออกไปทำงานเป็นเสมียนเนี่ยนะฮะมากขึ้นนะฮะและตัวเลขล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของคนที่จบปริญญาตรีเนี่ยตอนนี้เนี่ยทำงานเป็นเสมียน ทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยเป็นเรื่องของระยะยาวนะฮะเป็นเรื่องที่เราทำนะฮะคงไม่เห็นผลในระยะสั้นนะฮะคงเป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยได้ได้คะแนนนิยมนะฮะในระยะอันใกล้ แต่ถ้าเราไม่ตัดสินใจในเรื่องยากๆเหล่านี้นะฮะอนาคตเราก็คงค่อยๆฝ่อไปเรื่อยๆนะฮะปล่อยไปตามยถากรรมนะฮะ อนาคตเราเนี่ยคงหนีไม่พ้นนะฮะ ออกมาหน้าตาเหมือนฟิลิปปินส์นะฮะ ฟิลิปปินส์เนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยนะฮะระดับรายได้ต่อหัวหรือ จี ดี พี ต่อหัวของฟิลิปปินส์เนี่ยเคยสูงกว่าไทยนะแต่การที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาซึมนานอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถแซงเข้าไปได้จนปัจจุบันเนี่ยรายได้ต่อหัวของเราเนี่ย สองจุดห้า เท่าของฟิลิปปินส์นะแต่ถ้าเราไม่ระวังนะปล่อยไปอย่างนี้ปล่อยไปตามยถากรรมเนี่ยโอกาสที่เราจะหน้าตาเหมือนฟิลิปปินส์เนี่ยสูงมากฟิลิปปินส์นะฮะความเหลื่อมล้ำสูง การลงทุนต่ำนะฮะระบบธรรมาภิบาลนะฮะต่ำนะครับ แต่นะฮะถ้าเรา กล้าตัดสินใจ ทำในสิ่งยากๆทำของที่ไม่ popular นะฮะ อนาคตเราเนี่ยก็อาจจะดีได้นะฮะและตัวอย่างที่ผมคิดก็คือถ้าเราทำได้ดีเนี่ยอนาคตเราเนี่ยก็อาจจะหน้าตาเหมือนไต้หวันได้ ไต้หวันเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีอะไรเชิงโครงสร้างคล้ายๆกับเราถ้าเราดูนึกภาพนะฮะการเมืองเขาก็ไม่ว่าจะดีนะฮะ มีการข่าวชกต่อยกันในสภาเป็นประจำนะฮะแล้วก็ถ้าเราดูในแง่ของโครงสร้างของธุรกิจอะไรของเขาเนี่ยเขาก็มีบริษัทที่เล็กๆนะฮะไม่ได้มีบริษัทใหญ่ๆสไตล์อย่างเกาหลีกับญี่ปุ่นแต่บริษัทเล็กๆของเขาเนี่ยสามารถนะฮะที่จะแข่งขันในเวทีโลกได้สามารถที่จะพัฒนาเป็นแบรนด์โลกได้อย่างเช่น Acer เอช ที ซี อะไรต่างๆเพราะเขาใส่ใจเรื่องของการศึกษาเรื่องของงานวิจัยอะไรต่างๆนะฮะและที่สำคัญ ไต้หวันนะฮะก็สามารถสร้างโอกาสให้ประชากรของเขาได้สามารถสร้างนะฮะ สังคมของชนชั้นกลางขึ้นมาได้ให้โอกาสของคนเนี่ยมี ความ การศึกษาและชีวิตความเป็นอยู่นะฮะที่ดีขึ้นมาได้ เลยถ้าเราตัดสินใจดีในเรื่องยากๆวันนี้นะผมก็หวังว่า generation หน้าๆของไทยนะฮะก็จะมองกลับมาแล้วก็ขอบคุณเราที่เรากล้าตัดสินใจทำเรื่องยากๆนะฮะเหมือนกับที่วันนี้เนี่ยเรามีดีและขอบคุณนะฮะ generation ก่อนๆที่ได้ตัดสินใจในเรื่องยากๆทำให้เรามีดีทุกวันนี้ขอบคุณมากครับ